โหล หนึ่ง สอง สาม เช้านี้มาเยี่ยมปูตินน้อยครับ ลูกวัวบราหมัน เพศผู้ พ่อ CY096 เกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2565 นะครับ 1 เดือนกับอีก 8 มื้อนะครับ ชื่อน้องปูตินครับ ตัวผู้ พู้นแม่เพิ่น แม่ปุ๊บปั๊บ แม่ปุ๊บปั๊บ ครับ ครับผม ครับผม โอ้ย งามครับ งาม งาม อนาคตพ่อพันธุ์ ตัวผู้ครับ ตัวผู้ มาปูตินน้อย เร็ว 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 ลูกมา จับ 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 มาแยงงัวน้อยครับ ก่อนไปเฮ็ดงาน มาลูกมา มา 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 โอ้ย เพิ่นนะครับ เพิ่น มาหาพ่อ หาพ่อ หาพ่อลูกมา โอ้ย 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 บ่ลึงกันปานใด แต่ก็อยากหยอก ต้องฝึกครับ ต้องฝึกหลายๆ อันนี้เร็ว เร็ว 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 เพิ่นอยู่กับเอื้อยเพิ่น นู่นฮะ ปูตินน้อย <coughs> 1 เดือนกับอีก 8 มื้อครับ ไปเฟียแม่ เดี๋ยวก็กินนม เป็นตาฮักแฮงครับ เป็นตาฮักแฮง งามครับ งาม งาม พ่อเพิ่นพ่อพายุ CY096 ครับ พุ้น แม่เพิ่นเป็นงัวไทยใหญ่นะครับ ทรงลูกดี โครงสร้างได้ สีได้ แข้งขาได้ เนื้อได้ ได้ทุกอย่างครับ ได้ทุกอย่าง เก็บไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อแนวครับ ไปคุมฝูง ส่วนแม่เพิ่นก็รอบหน้าก็หาพ่อพันธุ์ดีๆ ใส่อีกครับ ได้ ถ่ายทุกมุมก่อน ลูกมา มาเร็ว เร็ว ปูตินน้อย มา มา มาเร็ว มาเร็ว กินนมลูก กินนม นั่นครับ งาม ลูกกินนมสีส้มๆ จักหน่อยครับ แต่ว่าให้น้ำนมดี เบิ่งฟองนมเพิ่น ปูตินน้อย ปูตินน้อย กินนมแล้วลูกเร็ว <coughs> งามครับ งาม งัวผู้ ผู้ก็ได้ แม่ก็ได้ครับ ว่าแต่แม่นงัวดีหมด ปูตินน้อย ปูตินน้อยครับ เบิ่งครับ ถ่ายไว้แยงครับ ถ่ายไว้แยง มีความสุขหลายมาเบิ่งงัวครับ ครับ แม่เพิ่น เบิ่งสะดือเพิ่น หำดูละ ยันเตเสะเลย เบิ่งแข้งเบิ่งขา ปูตินน้อย ปูตินน้อย เบิ่งหัว เบิ่งหู เบิ่งคอ เบิ่งหนอก โอ้ย สะออน ตั้งแต่เลี้ยงงัวมามีตัวนี้ล่ะ งามแฮง ถืกใจหลาย แม่เพิ่นก็เบิ่งดีดี เบิ่งความสูง เบิ่งหุ่นเพิ่น เออ เอาลูก เอาละ พอละ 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 ไป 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 เอาละ ไอ้ลูกกินนมซะลูก ไปลูกไป ไปกินนมเด้อ พุ้น แข็งแรงครับ แข็งแรง ดีดดอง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 